โอ้ สวยจัง อ๋อสไลด์ทั้งหัวแต่สั้นหน่อยจริงๆ5ชิ้นก็โอเคลูกค้าค่ะ5ชิ้นคือค่อนข้างหนาเลยถ้าลูกค้าผมสั้นแล้วไม่อยากใส่ half wig จริงแบบนี้ค่ะใส่ hairpiece แทนได้ลูกค้าค่ะใส่ hairpiece แทนได้แต่ว่าต้องเลือก hairpiece ที่แบบแบ่งติดจะดีหน่อยค่ะลูกค้าติดต่ำลงมาหน่อยแล้วก็ติดสูงด้วยอย่างเงี้ยค่ะติดชิ้นหนึ่งข้างล่างติดอีก2ชิ้นด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกด้านข้างอีก2ชิ้นเนาะลูกค้าเนาะถ้าลูกค้าผมสั้นลองติดวิธีนี้ดูนะคะลองติดวิธีนี้ดูนะ ใส่ตะกร้านี้ไปสวยมากจริงลูกค้าค่ะตะกร้านี้คือสวยมากใครที่แบบชอบผมลอนนะคะจัดน้องไปได้เลยลอนน้องสวยนะ ใส่ได้ทั้งแบบนี้หรือว่าจะสวอนน้องไปข้างหลังแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลอนสวย สั่งแล้วขอบพระคุณค่ะสีแดงเหรอคะลูกค้ากำลังมองหาเป็นตัว hairpiece หรือว่าเป็นวิกผมอยู่คะ สีแดงส้มหน่อยๆ โอเค มัดได้ ถ้ามัดต่ำอะค่ะจะง่ายเลยนะคะแต่ถ้ามัดสูงจะต้องระวังถ้ามัดรวบต่ำเนี้ยค่ะโอเค ถ้าลูกค้าอยากมัดรวบไปทำงานเนาะจะได้ไม่หนักมากถ้ามัดรวบสูงแบบนี้ค่ะจะต้องแบบมัดแบบระวังระวังเพราะว่าจะเห็นขอบได้เนาะจะต้องมัดแบบหลวมๆแล้วก็เกลี่ยผมมาปิดเอาค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากจะมัดรวบตึงนะออมแนะนำว่าเป็นแบบตัวแบบแบ่งติดดีกว่าค่ะ